ในกรณีที่ต้องการบังคับให้กรอกเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ห้ามขาดห้ามเกิน สามารถทำได้ดังนี้นะครับ เลือกช่วงเซลล์ทั้งหมดที่ต้องการกำหนด คลิกที่แท็บ Data คลิกที่ Data Validation คลิกที่ Data Validation คลิกที่แท็บ Setting ที่หัวข้อ Allow ให้เลือกเป็น Text Range ที่หัวข้อ Data ให้คลิกเลือกเป็น Equal to หัวข้อ Range ให้กำหนดจำนวนที่ต้องการ ในตัวอย่างเลขประจำตัวประชาชนต้องมี สิบสาม หลัก กำหนดเลข สิบสาม หลังจากนั้นคลิกแท็บ Error Alert หัวข้อ Style ให้เป็น Stop หัวข้อ Title ให้กำหนด Title หัวข้อ Error Message ให้กำหนดข้อความแจ้งเตือน หลังจากนั้นคลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นให้ลองกรอกเลขประจำตัวประชาชนดู ถ้ากรอกเลขไม่ครบจะมีแจ้งเตือนว่าผิดพลาดเลขประชาชนต้องมี สิบสาม หลัก ถ้ากรอกเลขเกิน สิบสาม หลัก ก็จะมีแจ้งเตือนเลขประชาชนต้องมี สิบสาม หลักเช่นเดียวกัน ถ้ากรอกครบตามจำนวนที่กำหนด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม หลักพอดี ก็จะสามารถกรอกได้ ลองนำไปปรับใช้ดูนะครับ